ตอนตอนแรกของลุงก็มีปัญหาเรื่องเพี้ยเรื่องหนูเหมือนกันมีครับมีครับเยอะไหมคุณลุงเยอะครับเป็นปัญหาเรื่องเพี้ยเหมือนกันมีครับมีครับเป็นยังไงครับแก้ปัญหายังไงแก้ปัญหาก็คือว่าก็ทีแรกก็ใช้ยาฉีดครับแต่มันก็ได้พ่นมัง้งไม่ได้พ่นมั้งครับเม็ดจะเสียหมดเลยมันจะแห้งลุงจะแห้งหมดเลย <Okay. S 3> ต้องเที่ยวคอยกำหนด ดูเหมือนว่าเรื่องเพลี้ยครับเรื่องหนูในไร่นานี่จะเป็นปัญหาที่ชาวไร่ชาวนา,นานแก้ไม่ตกจริงๆครับลําพังจะไปใช้แต่ยาฆ่า,มาแมลงก็คงไม่ไหวแต่ชาวบ้านที่ท่าช้างจังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้านที่นี่เขามีวิธีจะยบหนูแล้วก็เพลี้ยแล้วก็มแมลงแปลกๆเลยทีเดียวครับนั่นก็คือเขาใช้ผ้ายันครับคุณผู้ชมครับ <c oughs> อะไรกันครับเนี่ยผ้ายันกันหนูกันเพลี้ยกันมแมลงในไร่นา,นามีด้วยเหละครับเนี่ย พูดไปนะครับอาจจะไม่มีใครเชื่อแต่นั่นไงครับนั่นไงครับเห็นไหมครับชาวบ้านนี่แห่กันมาที่วัดสังฆจายเถนนะครับนั่นไม่ใช่เพราะว่ามารอทําบุญถวายสังฆทานนะครับแอพ่พี่ๆชาวบ้านมารอรับพยักันเพลีะยที่ว่านี้แหละครับชักอยากจะรู้แล้วสิว่าใช้กันเพลีย้ยกันหนูได้จริงหรอครับหลวงพ่อครับชาวบ้านก็เอามาพูดให้ฟังว่าไปใช้เราได้ผลก็ถึงได้บอกต่อกันไปแล้วก็มีเอาไปใช้กันแล้วก็บอกต่อกันแล้วก็มาขอรับต่อๆกันอาศัยปากต่อปาก นะอาศัยปากต่อปาก,ปากบอกกันแล้วก็ถึงมารับคือว่าคนที่ใช้ได้ผลแล้วก็ถึงได้บอกกันแต่บางคนใช้ไม่ได้ผลก็คงต้องมีนะอันนี้ขึ้นอยู่กับศรัทธาความเชื่ออันนี้ต้องมีศรัทธานะก่อนที่จะไปใช้น,นี้ต้องมีศรัทธาด้วยถึงจะใช้ได้เห็นชาวบ้านมาขอพยานกันมากมายขนาดนี้คงจะพอเดาออกนะครับว่าความขลังของพยานนี่มันเป็นอย่างไรครับว่าแต่เวลาใช้ครับใช้ยังไงครับเอาไว้ขึ้นหิงบูชาพกติดตัวหรือใช้แบบไหนครับหลวงพ่อครับ การที่ยัดโยมไปใช้ก็จะมีการแนะนําว่าหนึ่งให้จุดธูปกล้าวดอกบอกแม่ธรณีกับแม่โพสศพด้วยมาขอปักธงนี้ไว้ในไร่ในนาก็ขอให้ปัดเป่าไม่ให้หนูไม่ให้มแมลงมารบกวน และที่เราตราบมาว่าพยันกันเพลี้ยกันหนูนะครับจะได้รับความนิยมในหมู่ชาวบ้านครับภายที่ว anyway> ่าก็มีการปลุกเสกวิธีด้วยกันนะครับเรียกว่าทํากันเป็นเรื่องเป็นราวมีผ่านการพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลจากพระอาจารย์ดังๆมากมายครับแล้วก็หลังจากนั้นก่อนที่จะแจกจ right ่ายให้กับชาวบ้านหลวงพ่อก็จะต้องไล่คาถาไล่เปรี้ยไล่หนูกันทีคราบสิทธิกิจังสิทธิกาลังบสิทธิเมสิทธิการยะตาาคตโตนะโมพุทธายะอนีเขาก็จะประสิทธิประสาทให้ ผู <mile> ้้ที่ไดรับเมื่อชาวบ้านได้รับพยันที่ผ่านการปลูกเสกเรียบร้อยครับก็จะนากลับมาปักเป็นทงตามจุดต่างๆในไร่นาของชาวบ้านอย่างที่เห็นนี่นะครับส่วนปักพยันแล้วจะได้ผลมากน้อยัะแค่ไหนผู้ใหญ่บ้านช่วยบอกให้ทราบหน่อยนะครับได้ทราบข่าวมาก็ของที่วัดสังายเนี่ยนะก็เขาทําก็ลองไปเอามาใช้ดูเมื่อสี่ห้าเดือนก่อนนะะก็ได้ผลดีได้ผลดีมากก็นาตีกันก็เขาก็เอามาใช้ ก็ได้ผลเหมือนๆกันแต่ก่อนเคยทํานาสิบไร่ก็ได้ประมาณ8เกวียนก้าเกวียนนะแต่พอได้ปลาทงไปเช่าทงต,งตรงนี้มาใช้ในนาข้าวจากสิบไร่ที่เคยทําก็ได้เป็นสิบสามเกวียนต่อน,นาสิบไร่ก็ได้ผลเกินไร่เกินนาจริงครับตั้งแต่วันปากก็จะสังเกตได้ประมาณ3าสีวันก็ออกมาดูตัวเพียหรือรแมลงต่างๆก็จะไม่มีบินนะครับก็สังเกตได้ตามนกนางแอ่นที่บินอยู่ตามทุกนานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีบินแต่ว่าที่นาข้างๆที่เขาไม่ได้ปักก็จะเห็นมีแมลงนกเนี่ยจะมากินแมลงอยู่ในท่านาข้างๆนะแต่นาที่ปักนี้ก็จะไม่มีครับก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่สถานแล้วแต่ความเลื่อมใสครับสำหรับที่ไหนไม่เชื่อไม่รู้นะครับแต่ชาวบ้านสวนแปงนี่เขามีกันทุกคนครับ <c oughs> เห็นอย่างนี้แล้วว่าแต่มีคนละกี่ผืนกันละครับนาไม่สามแปลงสามแปลงแต่ใช้สามผืนครับ นามีแป้งใช้สองผืนมีสามแป้งค่ะใช้สามผืนมีแป้งเดียวใช้ผืนเดียว <c oughs> มีหนึ่งแป้งใช้สองผืนตออแป้งใช้สองผืน <c oughs> ครับส่วนชาวบ้านที่ไม่ได้ใช้พย,ยันกันเพลี้ยกันหนูครับจะ <c oughs> เป็นอย่างไรบ้างเราลองไปถามผู้ดูที่ครับลักษณะที่เป็นเพลี้กินอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะเป็นอย่างเงี้ยจะกินเป็นแปลงอย่างนงี้ก่อนนะครับรวงจะแห้งรวงจะแห้งแล้วก็เวลาเก็เี่ยวก็จะไม่มีน้ำหนัก <c oughs> อันนี้คือข้าวที่ต้นลักษณะต้นแห้งเนี้ยก็ เป็นลักษณะพียะกินพียกินจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะล้มแล้วก็ต้นแห้งพุข้าวจะไม่เต็มเม็ดปีนี้เสียหายเยอะก็ไม่รู้ว่าด้วยความศักติดของพยันกันเพียนะครับในนาข้าวหรือเปล่าครับนี่ที่ชาวบ้านบอกว่าความแรงความศรัทาของผ้ายันนี่แรงครอบคุมไปถึงสวนมะม่วงด้วยนะครับ mm hmm. แล้วก็ไร่ต้นดาวเรืองด้วยเหมือนกันครับน mm ี hmm. ่ว่ปาปักกันทุกแปลงเลยทีเดียวครับ เพี้ยนอนเพี้ยนอนจะรบก,กวนมากจนใบเสียอค่ะแล้วพอหลังจากมาติดตรงของวัตสัตกระจายอะค่ะดีขึ้นมากดีขึ้นแบบให้เห็นเลยอะค่ะใบเขียวสดใสเลยอะค่ะแต่อก่อนอย่างนี้ะค่ะแต่เดี๋ยวนี้เหลือน้อยแล้วนะคะอย่างนี้เห็นได้น้อยแล้วค่ะว่าโหไอ้นี่ดิดหน่อยเองค่ะผลเสียแต่ก่อนมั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 นเป็นเยอะเลยอะเป็นเยอะนอนเพี้ยโด,ดให้เห็นเห็นเลยอะค่ะ ใครที่ผ่านไปมาไม่ต้องตกใจนะครับว่าธงผ้าป่าอะไรถึงไปอยู่ในนาครับแต่นั่นคือธงผ้าย,ยันกันเพลี้ยกันหนูครับที่ชาวบ้านเขาเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่าสามารถช่วยได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางของชาวบ้านทำแล้วสบายใจครับไม่ได้ทําให้ใครเดือดร้อนก็ดีแล้วครับ ส่วนชาวไร่ชาวนาคนไหนอยากได้พยันกันเพลียไปลองใช้ดูบ้างก็ไปขอได้ที่จเจ้าอาวาสวัดสังขจาเถนนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยครับหลวงพ่อบอกมาว่าถ้าคนไม่หยุดเดือดร้อนครับก็จะไม่หยุดแจกพยันมาเท่าไหร่แจกเท่านั้นล่ะครับพยันกันเพลียเอกอินไทยแด์ยกระดาบประชาสัมพน